เขาทองเป็นชุมชนชนบท ในชุมชนเนี่ยเราจะเห็นภาพของผู้สูงอายุประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของเขาทอง ซึ่งเรามองว่าโอ้ มันเข้าข่ายชุมชนผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วด้วยซ้ำไป ตอนที่เราทำงานอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ เราเห็นแต่เรื่องที่ว่าผู้สูงอายุทำไม ไม่มาหาหมอ จนกระทั่งเรามาทำงานในชุมชนเนี่ยเราไปเห็นว่ามันมีปัญหาที่ซ่อนอยู่กับการที่ไม่ได้มาหาหมอเนี่ยเยอะแยะเลย เราเห็นว่าผู้สูงอายุอยู่กันเองตามลำพัง ลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัด ใครเราจะพาไปหาหมอ ไม่มีเงินไปหาหมอบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า อ๋อ นี่ไงคือ คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในชุมชน ทำยังไงให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเข้าถึงระบบสุขภาพมากที่สุด แล้วก็คงให้เขาได้เป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพดี อยู่ในชุมชนได้ แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้ชุมชนมองภาพรวมไปด้วยกัน ก็โดยการที่เราชวนชุมชนลงสำรวจให้เห็นว่า อ๋อ สภาพปัญหาผู้สูงอายุในชุมชนมันมีอะไรบ้าง ให้เขาเห็นภาพไปด้วยกัน
เราก็รวมตัวกันหลายองค์กรด้วยกัน เช่นกำนันเบียบ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล Arsomsilp ตลอดกระทั่งมหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ รวมกันออกไปสำรวจไปเยี่ยมเยียนก็ไปเขาเรียกว่าประจักษ์แก่สายตา ก็ไปเห็นบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่น่าสงสาร ก็เลย ไปช่วย
ก็ได้ออกเยี่ยมประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนครั้งนะครับ เพื่อไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปแนะนำด้วย ก็มีทางคุณหมอ ก็ไปดูในเรื่องสุขภาพ การรับประทานยาว่าถูกต้องไหม แล้วก็อารุณสิงห์จะไปดูในเรื่องของที่อยู่อาศัยเหมาะสมหรือไม่
ก็วัดสเกลวัดกันกว่าที่จะได้เป็นโครงมาจะนั่นเป็น คือปรับเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบเหมือนกันที่ว่าจะใช้งานได้ดี โดยที่ว่าเราเอาความเป็นจริงทำเสร็จแล้วสามารถใช้งานได้ แล้วก็ คนใช้พอใจ
ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของ ผู้ทำด้วย แล้วก็ชุมชนเราก็เกิดความสามัคคี แล้วก็ทำให้ ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยนะครับ ก็มีกำลังใจ
ก่อนเขาจะไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยคุยแล้วเหมือนกับคน ซึมเศร้านิดหน่อย แต่เขาก็สดชื่นขึ้น คือได้คุยได้อะไรพอออกเขาใส่รถมานั่งหน้าบ้าน ได้คุยได้เห็นคน อ้วนนะ อ้วน เออ อ้วนขึ้น แล้วก็หน้าตาเขาสดชื่น อืม ต่อไปเขาจะเห็นแล้วก็ยิ้ม
ดีขึ้นค่ะ เราก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้งั้นนะคะ เราก็มีเวลาอะไรของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยมีเวลาไปเก็บ ผักอะไรมาขาย
ทุกคนก็เห็นตรงกันหมดว่าได้ทำแล้วได้ช่วยแล้ว รู้สึกมีความสุข ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้ที่ได้รับก็มีความสุข ทั้งในชุมชนเนี่ยรู้สึกเขาผูกพัน เขานิยมชมชอบผู้นำเขารู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ให้ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆเป็นอย่างดียิ่ง นี่ความเปลี่ยนแปลงของในชุมชน ต่างคนต่างก็ให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน